ค่ะบีนะคะจากททท.สำนักงานตรังค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานตรัง Food Festival Season of Love นะคะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเช็คอินจุดแรกก็คือบริเวณทางเข้างานนะคะ โดยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ร่วมกับทางเทศบาลนครตรัง ทางจังหวัดตรัง ทางผู้ประกอบการของการค้ารุ่นใหม่จังหวัดตรังหรือ YEC นะคะ จัดงานครั้งนี้ขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความรักในครั้งนี้ค่ะ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์นะคะ ตั้งแต่เวลา 4 โมงจนถึง 3 ทุ่มณสวนทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังค่ะ ณตอนนี้เราอยู่กันที่จุดเช็คอินแล้วนะคะ โดยทางงานนะคะจะมีมาตรการการควบคุม ป้องกันโควิด -19 นะคะ โดยเราจะต้องสแกนวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปที่จุดคัดกรองนะคะ หลังจากที่เราสแกนวัดอุณหภูมิแล้วนะคะ เราจะสแกน ไทยชนะเพื่อเข้าสู่งานนะคะ แล้วก็ติดรับการติดสติกเกอร์จาก ทางผู้จัดงานค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้องโชว์นะคะ ว่าเราฉีดวัคซีน 2 เข็มแล้วผ่านแอปหมอพร้อมค่ะสำหรับจุดนี้นะคะก็คือโซนแรกนะคะ จะเป็นโซน Wedding Planner ค่ะ ก็คือจะเป็นการออกร้านเพื่อแบบสำหรับคนที่ต้องการปรึกษาเรื่องชีวิตคู่นะคะ วางแผนเรื่องของการมีบุตรหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทางโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ก็มาให้ความปรึกษากับเราในครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับงานตรัง Food Festival นะคะ Season of Love จะประกอบด้วย 6 โซนด้วยกันนะคะ โซนที่ 1 ที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นโซน Wedding Planner ค่ะ โซนที่ 2 ก็คือ Chef Grill Factory จะมาในสไตล์ยุโรปนะคะ โซนที่ 3 จะเป็น Japanese Style ค่ะ โซนที่ 4 ก็คือ Chinese Style นะคะ โซนที่ 5 ก็คือไทยสไตล์ แล้วโซนที่ 6 ก็คือ Forest and Sea ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุดแรกที่ Chef Grill Factory กันเลยนะคะ เรามาอยู่หน้าซุ้มของ Chef Grill Factory แล้วนะคะ โอ้น่ากินจังเลยอันนี้เมนูอะไรคะ
ครับเป็นบาร์บีคิวครับ บาร์บีคิวลูกหมู
บาร์บีคิวลูกหมู
เนื้อหมูเล็กครับอันนี้ เป็นสันคอลูกหมู
ไม่รู้ไม่เอา ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนของ Japanese แล้วนะคะ เราอยู่กับพี่ต่อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ร้านคามคูนนะคะ อยากให้พี่ต่อยอธิบายถึงคอนเซ็ปต์ของร้านคามคูนนิดนึง
ค่ะก็ร้านของเรานะคะคือเสื้อผ้าจะเป็นสีมาจากธรรมชาตินะคะค่ะแล้วก็ทำด้วยมือเนา ทุกลายเลยนะคะเนาด้วยมือนะคะ แล้วก็ใช้ของในพื้นถิ่นของเราจังหวัดตรังอะนะคะที่จะมาใช้ทำย้อมผ้า
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะเชิญชมได้เลย
เช่นพวกมังคุดพวก
มาช่วยกันชม
ดิน อะไรพวกนี้ค่ะค่ะแล้วก็มาแล้วก็จ่ายงานให้กับชาวบ้านไปเย็บไปอะไรพวกนี้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกวนนิโต้นะคะ กับพี่กวนค่ะ
สวัสดีครับน้องบี
ค่ะยังไงเดี๋ยวพี่รบกวนพี่กวนอธิบายถึงร้านคอนเซ็ปต์ของร้านกวนนิโต้ที่มาออกในงานนิดนึง
คอนเซปต์ของโกนิโต้วันนี้มาในนามของ Japanese Style นะครับสไตล์กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแนวสไตล์ญี่ปุ่น เพราะว่าความเป็นโกนิโต้วันนี้เนี่ยมาในนามของลักษณะเหมือน home and decoration ละของใช้หรือว่า handicraft เนาะเป็นของทำมือ แบบสไตล์ minimal minimal ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรประมาณอย่างนี้ ครับผมก็เลยจอยกันกับครามคูและ OBCS ที่จะมาชงชาเขียวแบบสไตล์ญี่ปุ่นด้วยกัน เรามีหินแบบญี่ปุ่นนี่ส่วนหินญี่ปุ่นมาโชว์อยู่เวิ้งตรงกลางนี้ด้วยนะครับสำหรับกวนนีโต้ที่มาในงานวันนี้ แต่ไม่ได้มาคนเดียวมาในทั้งทีมเลยก็คือตังยังครับด้วยนะครับผม
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงโซน Chinese Style แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีร้านอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับโซน Chinese นะคะ จะประกอบด้วย 5 ร้านด้วยกันนะคะ ร้านแรกที่เรากำลังจะไปก็คือภัตตาคารโกยาวค่ะ
ปังอบกรอบ dip กับสังขยาใบเตยค่ะ อีกจานจะเป็นข้าวชุดแกงกะหรี่ไก่ทานคู่กับกุนเชียงปลาแล้วก็ไข่ต้มค่ะ
ครับเป็นซาลาเปาไส้หมูเกาหยกนะครับ เป็นหมูหวาน เป็นอาหารที่คนตรังเขาใช้ เลี้ยงในงานเลี้ยงครับผมเราเอามา collab กับซาลาเปาหลังกงทำเป็น signature ของวันนี้ครับ
นี่เป็นโอเอลครับ โอเอ๋วแล้วก็จะมีราดน้ำกระเจี๊ยบกับพุทราจีน ใช่ครับ แล้วก็ on top กับมะนาวสีทองดำกินทานได้ทั้งเปลือกครับ ใส่ในตีหมาด้วยมาจากวิสาหกิจชุมชนกันตังครับ ที่บ้านโตเมืองครับ
สำหรับโซนนี้นะคะจะเป็นโซนของ Lion Tail และซัมบาร่าค่ะ
นี้จะเป็นเครื่องดื่มม็อกเทลครับผมจะมี 2 ตัวนะครับ จะมี Season of Love ครับผมตัวแรกจะมีส่วนผสมของตัวตะลิงปิงครับมีความสดชื่นครับผมมีชาครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Love at First Sight นะครับรักแรกพบนะครับ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของตัวน้ำตาลจากครับผมแล้วก็น้ำผึ้งวัตถุดิบจากท้องถิ่นจังหวัดตรังครับ
ชาเราปลูกที่ตรังเองด้วยนะคะ ปลูกที่ถ้าเป็นสวนพี่อยู่ที่อันตะขาวค่ะ เป็นแปลงทดลองแล้วก็ มีที่ศูนย์วิจัยพืชสวนค่ะ
ร้านนี้นะคะคือร้านปูเจนเมี่ยนเปานะคะ จะเป็นขนมปังปิ้งสูตรโบราณค่ะ สำหรับสาย seafood lover นะคะ ต้องไม่พลาดโซนนี้เลยค่ะ โซนซีค่ะ
หอยอะไร หอยชื่อหอยอะไรนะหอยบิด
ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ เราอยู่กันในโซน Forest ค่ะ โซน Forest เนี่ยจะมีร้านหลาย ๆ ร้านด้วยกันนะคะ อยากอะไรเกษตรนะคะ ก็จะนำต้นไม้มาจำหน่ายภายในงานนะคะแล้วก็จะมีซุ้มของ ทาง Botanic Cafe ด้วยค่ะ ต้องกึมๆด้วยนะ
ถามได้นะคะ สวัสดี
There's a voice on my mind and he know I'm thinking of him. On my way through the day and the night, the star shines above me.